ประกันสุขภาพเหมาจ่ายจาก FWD ประกันสุขภาพเหมาจ่าย สี่ ดี นะครับผมเนาะ ดีที่หนึ่งคือเหมาจ่ายดีครับทุกท่านครับไม่ว่าจะป่วยด้วยอะไรนะครับผมเนาะนะเหมาจ่ายไปเลยครับค่าแพทย์ตรวจเหมาจ่ายค่าผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดสองกล้องคือเหมาจ่ายค่ามะเร็งนะครับผมเนื้องอกเหมาจ่ายนะครับผมโรคไตเหมาจ่ายคือเหมาจ่ายจริงๆทุกท่านครับไม่ต้องมาจำว่าเฮ้ยค่าหมอได้กี่บาทค่ายากลับบ้านได้กี่บาททุกอย่างคือเหมาจ่ายหมดนะครับเหมาจ่ายดีอันที่หนึ่งอันที่สองครับทุกท่านครับเหมาจ่ายดีนะครับผมแล้วต้องมีผู้ป่วยนอกดีด้วยนะครับทุกท่านครับผู้ป่วยนอกดีหมายความว่าครับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ต้องนอนก็สามารถใช้ได้นะมี โอ พี ดี ให้มีผู้ป่วยนอกให้นะครับผมเนาะผู้ป่วยนอกดีอันที่สามครับทุกท่านครับผมเนาะไม่ต้องสำรองจ่ายดีไหมดีมากๆนะผู้ป่วยนอกยื่น care card ใช้ได้เลยผู้ป่วยในก็ยื่น care card ใช้ได้เลยนะครับผมเนาะทางโรงพยาบาลเคลียร์กับประกันเองนะครับผมไม่ต้องนะสำรองจ่ายนะครับเหมาจ่ายดีนะครับผมไม่ต้องสำรองจ่ายก็ดีนะครับผมเนาะสุดท้ายครับทุกท่านครับครบดีนะครับ FWD ครับเล่มนี้เล่มเดียวครบทุกอย่างเลยนะครับผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะครับอุบัติเหตุนะครับผมโรคร้ายแรงโรคทั่วไปจบครบในเล่มกรมธรรม์เดียวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประกันสุขภาพเหมาจ่ายจาก FWD ประกันสุขภาพเหมาจ่าย สี่ ดี นะครับผม